ทำไมเขาถึงไม่รู้จักอริยบุคคลว่าตัวเองเนี่ยเป็นอริยบุคคล เหมือนอย่างที่ผมเป็นเนี่ยผมรู้ว่าผมเป็นอริยบุคคลอย่างเงี้ย นี่พูดตรงๆเลยนะ ทำไมเขาไม่รู้เพราะเขาไม่เข้าใจพวกนี้ไง เขาไม่มีสภาวะพวกนี้หรือเขามีสภาวะแต่เขาไม่รู้จักพวกนี้ไงนะครับเนี่ยเราก็ต้องมาฟังแบบเนี้ยอานิสงส์ของการฟังแล้วก็ไปตรวจทานจิตของตัวเองไปเทียบเคียง โอ้ตรงกันกับท่านนี้ไหมตรงกันแบบนี้ไหม เออสภาวะตรงกันอย่างนี้ไหม ถ้าตรงกันเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนเดียวแล้วนะเรามีเพื่อนแล้วมีผู้ยืนยันแล้วว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ย เราไม่หลงละไม่หลงทางละ ยืนหยัดยืนยันละ ไม่ใช่เราคนเดียวที่รู้อย่างนี้ที่เข้าใจอย่างนี้ ใช่ไหม ก็เป็นโลกุตระเราก็รู้เลยขอบเขตโลกุตระเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ๋ออาการอย่างนี้เขาเรียกว่าโลกุตระ อ๋ออาการอย่างนี้นะเรียกว่าโลกิยะ เราก็สามารถแยกปรมัตถ์ที่เป็นสภาพธรรมที่เป็นโลกิยะวิสัยและโลกุตระธรรมได้ มีใครพูดไหมแบบนี้
ก็ดี
ในกลุ่ม
ดีดีใจอะ ดีใจที่ท่าน มุ่งตรงธรรมเข้ามา เพราะว่าท่านเป็นหนึ่งผู้ร่วมอุดมการณ์ ท่านกิติพงศ์ตาวินัย และก็ท่านตาต้าที่อยู่ ใน เถียงหาความถูกต้องในธรรมเนี่ย เพราะว่า ผมผมฟังท่านมุ่งตรงธรรมตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมได้ยินท่านไม่หลุดมอม้า สระหันเลยนะครับท่าน
อ๋อบัตร
<laughs> ดีจังเลย แสดงว่าท่านก็คงจะมี มีเอามาใช้ด้วย เพราะผมฟังแล้วท่านไม่มีหลุดเลย ปกติแล้วท่านพูดยังมีหลุดบ้างเท่าที่ผ่านๆมา เพราะเดี๋ยวนี้ท่าน <coughs> อยู่ใกล้กับกิเลส แต่ท่านไม่เข้าไปในกิเลส จะว่าห่างกิเลสก็ไม่ห่าง จะว่าไกลก็ไม่ไกล จะว่าใกล้ก็ใกล้ จะว่าไกลก็ไกลอะไรนั่นนะ <laughs> แต่ผมชอบใจตรงที่ผมถามว่า อยู่ อยู่ไกลจากกิเลสไหม อยู่ใกล้กิเลสไหม ท่านบอกโอ้อยู่ใกล้ท่ากิเลสอะไรเนี่ย ผมก็เลยขำ เพราะว่าเพราะโดยมากคนจะไม่ค่อยถามกันอย่างนี้ใช่ไหมครับท่าน ขอบคุณครับ
ดีครับดีครับดีครับให้หลวงพ่อให้พระอาจารย์ท่านดีกว่าเรามีพระ
เอาละ
อาจารย์
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าตาต้าจะอยู่นานไหมตาต้าอยู่นานไหมเนี่ย
อยู่ที่ไหน
ไม่ใช่จะวันนี้จะมาคุยธรรมะนานไหม
อ๋อไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมก็ทำงานไปแล้วก็มือก็ยังไม่ว่างเลยผมพูดตรงๆนะข้างหนึ่งก็จับ
ก็ก็เกี่ยวกับตอนนี้ยังไม่มีใครคุย
ไอ้โทรศัพท์อีกข้างหนึ่งก็
ถ้าท่านศักดิ์ชัยจะคุยก็คุยต่อได้เลย เพราะพวกเรา
ไม่
ใช่
มีวรรคเว้น
ก็ผมผม ผมอะชอบผู้ชายด้วยกันผมว่าไม่ไม่ชอบผู้หญิงแล้วจะเอาตาต้ามันเนี่ย มันเมียเมียสี่ลูกสี่อะแล้วมันไม่ต้องเลี้ยงด้วยมันเอาลูกไปบวชเณรหมดเลย เออจะเอาอย่างมันเนี่ย ตาต้าเดี๋ยวทำอะไรนะ อาชีพ
เอ่อผมมีหลายอาชีพอะแล้วแต่อาชีพไหนมา
อ่ะตอนนี้อ่ะตอนนี้จับโทรศัพท์แล้วทำอะไรต่ออีกมือนึง
ทำหมดเลย ผมกำลัง เลือกอ่าเกรดของเห็ดแดงหลวง ที่อบแห้งอะนะ
โอ้โห โอ้โหแล้วคล้ายๆคล้ายๆเห็ดหอมป่ะ
อ่า
อบแห้งไง
คล้ายๆแต่ราคาสูงกว่าเยอะ
หอมแล้วรสชาติอะเหมือนกันไหม
รสชาติก็มีรสหวาน เป็นรสเห็ดที่มีรสหวาน
ปลูกได้ไหมหรือขึ้นธรรมชาติ
แล้วก็ราคาอบแห้งประมาณกิโลละสองพันกว่า
ไม่ใช่มันยาชูกำลังเหรอ
อ่าใช่บำรุงธาตุเป็นยาบำรุงธาตุ
แล้วแล้วคนไทยรู้จักหรือเปล่าไม่เคยได้ยินเลย
รู้จักเขาขายกันในลาซาด้าอยู่ตั้งนิดเดียวตั้งพันสองพัน ผมเห็นเขาแพ็คขายนะ
เห็ดเห็ดแดงเห็ดแดงหลวงเหรอ
อ่าเห็ดแดงหลวง
โอเคโอเค
ก็ท่านก็ดูในรูปที่ท่าน
แล้วแล้วแล้ว รัฐรัฐ
<coughs> ท่าน
รัฐรัฐที่อยู่เนี่ย
ท่านมุ่งตรงธรรมก็กำลังดื่มเห็ดอยู่นะเห็นนะเห็นไหมนะกระดองกำลังกระดกถ้วยอยู่นะ
รัฐรัฐที่อยู่เนี่ยนะ เออ เออ ไม่ไม่รัฐที่อยู่เนี่ย จะจะไปเที่ยวเนี่ยต้องไปต่อรถต่อเรือยังไงที่ท่าขี้เหล็กเหรอ
ก็ถ้ามีไกด์ก็ให้ไกด์นำพามา แต่ถ้าไม่มีไกด์นี่จะเข้ามาก็ค่อนข้างทางยากนิดนึง
ไม่ใช่ไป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 ถึงขี้เหล็กก่อนใช่ไหมไปฝั่งไทยก่อนใช่ไหม
นะครับ ไปถึงฝั่งไทยแล้วก็ถ้าจะข้ามมาขี้เหล็กอะนะ ถ้าจะข้ามมาท่าขี้เหล็กก็ไปต่อใบอ่าใบผ่านแดนที่ตม ตมเขาก็จะออกใบผ่านแดนว่าเราไปกี่วันเจ็ดวันใช่ไหมใช่ไหม
โอเค เออเออแล้วแล้วแล้วล่ามอ่ะแล้วแล้วไม่ใช่ไกด์อ่ะไกด์ไกด์เอากี่ตังค์
อ่า ไกด์วันละพัน
เจ็ดพัน
วันละพัน
เอาอย่างนี้แล้วกันเราเป็นเพื่อนกันนายฟรีแล้วกันนายมาพาเราเที่ยวแล้วกันเจ็ดวัน
ผมไม่ใช่ไกด์ไงแต่ก็ถ้ากันเองก็ได้ในอนาคตไม่มีปัญหาหรอกพวกเนี้ย เออมาเที่ยวไม่ไกลอ่ะเที่ยวแถวเชียงตุงเขามีอยู่ เขามีการพาเที่ยวเชียงตุงอยู่เชียงตุงนี่เป็นเมือง บนเขาบนดอยเป็นเมืองที่
โอ้อันนี้พระอาจารย์ฉายเนี่ยไม่ได้ยินนะเรารู้กันนะ มี มีเมียเด็กได้ไหม
สุเหลียกันเลยใช่ไหม
เดี๋ยวดิเมียที่บ้านแก่แล้วเนี่ยจะไม่เอาไปด้วยแล้วจะไปที่นู่นจะมีเมียเด็ก เชียงตุง